ชยาสนังกันตา พุทธังเชตวามารังสวาหานัง
แล้วก็ เมื่อกี้เป็นซุ้มเสมา แต่องค์นี้ไม่ใช่ซุ้มเสมาครับ มันเป็นซุ้มเหมือนกัน นะ แต่ลักษณะของหยดน้ำหยดน้ำใหญ่ เนื้อ เศษรัตนชาติ ผมบอกแล้วเสด็จพ่อเจ้าท่านจะเก็บมาทำหมดนะไม่มีทิ้งแม้ไม่ นิดแม้แต่น้อยมาทำประโยชน์หมดครับ แล้วก็ฝัง ลูกปัทวาเป็นรูปของพระองค์ท่าน นะครับ รูปรอยองค์ประทับอยู่ใน เขาเรียกว่าซุ้มเหมือนกันแต่เป็นซุ้มหยดน้ำ มีน้อยแน่นอนครับ ของนี่มีน้อยแน่นอน เพราะผมพบเพียงองค์เดียว แต่เนื้อลักษณะนี้ มีพิมพ์อื่นด้วย เช่น พิมพ์แหวกม่าน